อ่ะ เดี๋ยวนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนจริงๆในส่วนของ หัวใจของการแก้มือชา เป็นหัวใจของการแก้มือชาเลย ให้ทุกคนถ้าให้ดี save ชาวหมอนวด save เก็บไว้เลย ว่ามือชาถ้าเป็นแนวทฤษฎีเขาทำยังไง อ่ะ มือชาท่านดูภาพข้างหลังก่อน ท่านดูภาพข้างหลังก่อนว่า แต่ละกราฟข้างหลังเนี่ย เราไม่ต้องไปลง powerpoint หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ท่านดูกราฟข้างหลัง ท่านดูความลับของเส้น ท่านดูตัวเลขแต่ละตัวเลข ตัวเลขเหล่านี้จุดเหล่านี้มีความหมายทั้งสิ้น มันเป็นศาสตร์โบราณ มันเป็นคัมภีร์เส้นสาย ฉะนั้นถ้าท่านเป็นไปได้ท่านเก็บไว้เลยวันนี้จะครูแชร์เป็นประสบการณ์ แชร์ประสบการณ์ให้เลย ทีเนี้ย ในคัมภีร์เส้นสายกับหลักสรีรวิทยามันต้องคู่กัน สรีรวิทยาหรือระบบกล้ามเนื้อกระดูกและกล้ามเนื้อสัมพันธ์ กับคัมภีร์เส้นสายมันคู่กัน ฉะนั้นวันนี้เรามาดูว่าหัวใจของการแก้มือชาคืออะไร สิ่งแรกที่คุณต้องดูอ่ะนี่ครูให้ดูแล้วลองเรียนตามก่อนจะลงแผ่นหลังคุณหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อทาพิเซียส เห็นไหมครับกล้ามเนื้อเนี้ยกล้ามเนื้อตัวเนี้ยกล้ามเนื้อตัวเนี้ย กล้ามเนื้อเนี้ยเป็นหัวใจ ถ้ากล้ามเนื้อแผ่นหลังตึง เลือดเลี้ยงสมองช้า ทันที สิ่งแรกที่จะเจอก็คือไมเกรนปวดหัว ปวดคอบ่าไหล่ เห็นไหมครับ ตึงจัด ทีนี้พอส่วนนี้ตึงปุ๊บมันจะไปเชื่อมโยงกับส่วนไหนบ้าง สะบักจมมือชา หรือไหล่ติด แต่วันนี้ครูจะเอาส่วนของมือชาก่อนมือชา มือชาจะเห็นเดี๋ยวนะครูจะให้ดู3ภาพ ภาพนี้1 2 3ดูแล้วก็ส่วนของถ้าเปิดเปลือกออกจะเห็น ร่องของกระดูกเห็นไหมครับเห็นร่องของกระดูกเห็นไหมครับ อันนี้คือจุดตัดของกล้ามเนื้อจุดตัดของกระดูกที่มันแบ่งว่าส่วนนี้คือไมเกรนส่วนนี้คืออาการชาของ มือ ทีนี้พอเราเห็นปุ๊บ เราตัดกล้ามเนื้อทาพิเซียสนี่ออก เราดึงกล้ามเนื้อทาพิเซียสนี่ออกกล้ามเนื้อแผ่นหลังท่อนบนออก พอเอาดึงกล้ามเนื้อแผ่นหลังท่อนบนออกปุ๊บมันจะเจอ rhomboid minor กับ rhomboid major ซึ่งมี levator scapulae muscle กล้ามเนื้อท่อนบนที่ครอบฐานบ่าอยู่ แต่พอเราเอากล้ามเนื้อออกปุ๊บจะเห็นสองหัวนี้เห็นไหมครับ เห็นสองหัวนี้ชัดเจนซึ่ง minor จะใหญ่กว่า major เห็นไหมครับทีนี้พอ rhomboid minor กับ rhomboid major major จะใหญ่กว่า minor ทีนี้พอเราเห็นสองตัวปุ๊บให้เรายึดกระดูกที่ครูวาดตั้งแต่แรกเป็นหลักเห็นไหม ยึดกระดูกที่แรกเป็นหลักถ้าเราวาดทาบมาเป็นไม้กางเขนมันจะแบ่งครึ่งไม้กางเขนเห็นไหมครับทาบส่วนนี้ก็คือไม้กางเขน เห็นไหมครับจะเห็นภาพเลยว่าเป็นไม้กางเขนทีนี้พอเราเอาทาพีเซียสออก จะเหลือ minor กับ major พอเหลือ minor major ออกจะรู้เลยว่าถ้าไมเกรนอยู่ท่อนบนถ้าอาการชาอยู่ท่อนล่าง เห็นไหมครับก็คือ เราทาบ นี่คือกล้ามเนื้อ นี่คือกระดูก ถ้าเราจะต้องแก้พวกไมเกรนเราเน้นกล้ามเนื้อท่อนบน ก็คือ minor ถ้าเราต้องการแก้มือชาในร่อง scapula ก็คือ major คือตัวนี้มันส่งไปทางข้างล่าง แรงทีนี้อาการชาเกิดจากอะไร ส่วนใหญ่อาการชาเกิดจากเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวก หรือกล้ามเนื้อที่เกิดความ tension มาก ตึงมาก ทีนี้พอเรารู้แล้วว่า ถ้าคนปวดหัวเยอะๆ ถ้าคนปวดไมเกรนหรือปวดฐานบ่า มันจะคู่กับมือชา อยู่คู่กัน เห็นไหมครับ ถ้าเราแก้ปวดหัว มันก็แก้มือชาร่วมด้วย เพราะมันอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกัน ทีนี้พอเราจะแก้ตัวนี้ ท่านดูตัวนี้ดี พอเราวกกลับมา trapezius scapula แล้วก็ latissimus dorsi ทีนี้ไอ้ตรงหลุมดำหลุมดำเนี่ย แต่คุณต้องหาวิธีแก้ให้ดี วิธีนวดให้ดี หลุมดำนี่เป็นหัวใจของมัน เห็นไหมครับ ทีนี้พอดูหัวใจของมันปุ๊บ นี่ครับ นี่ครูเปิดภาพแรกคือภาพนี้ ทีนี้ถ้าท่านจะแก้ ถ้าท่านจะนวดให้มันเกิดผลสัมฤทธิ์20กับ21 17กับ18เห็นไหมครับตำแหน่งของ scapula หรือตำแหน่งของหลุมดำเห็นไหม ตำแหน่งของหลุมดำกับตำแหน่ง20 21 17 18ชุดล่างคือแก้มือชา ชุดบน19 15 12 13 16 14แล้วก็7 8 9ไอ้พวกนี้แก้ ฐานบ่าตึงปวดไมเกรนออฟฟิศซินโดรมแบ่งเป็น2 part โดยใช้ กระดูกที่อยู่ในทรงไม้กางเขนเนี่ย ที่อยู่ในทรงไม้กางเขน เป็นตัวแปรเห็นไหมครับ ใช้ตัวนี้เป็นตัวแปร ทีนี้อยู่ในร่อง ครูทำส่วนใหญ่ ครูทำงานส่วนใหญ่ เราทำหลักการที่ง่ายและแปลผล นวดให้ง่ายขึ้น เช่นที่ครูคิดทฤษฎีเขียงเนื้อมีดขึ้นมา หลายๆคนเอาไปใช้ครูถือว่า หลายๆคนประสบความสำเร็จและไม่เหนื่อย แต่ต้องสอนให้เป็นอย่างเช่นดูใหม่ครั้งหนึ่งเห็นไหมครับครูนั่ง ทาบ พอทาบระวาง